กลายเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีของนานา ไรบีนาที่ก่อนหน้านี้ทางด้าน โอซาแวง ได้ออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่กลางไลฟ์ถึงเหตุการณ์หนึ่งกับเพื่อนทำนองว่า เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน เจ็ด ปีที่แล้ว เคยร้องไห้เสียใจ เผยตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วประมาณ สอง ปี รู้มานานแล้วแต่เลือกที่จะเงียบ ตอนนี้ move on ได้แล้ว ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ก็โยงไปที่นานา ไรบีนานั่นเองค่ะ ล่าสุดขณะไลฟ์สดอยู่ทางด้านนานาก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องประเด็นดังกล่าวว่า
เป็นไปอะไรยังไงอ่ะเล่าให้ลุงฟังด้วยแล้วเล่าให้คนที่เขากำลังชมอยู่อะฟังด้วย แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าต้องเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะนะฮะโอเค
โอเค
รู้เรื่องเนาะอ่ะตามนั้นอ่ะเชิญพูดค่ะแม่
ก็ ถ้าให้พูดตรงนี้นะคะสำหรับสำหรับเรื่องประเด็นของ เพื่อนที่ ที่พี่
เพื่อนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้
แล้วก็เพิ่งพูดถึงนานาไปอะไรเงี้ยค่ะคือคือเอางี้ต้องต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งว่าการพูดอ่ะเขาไม่ได้ออกชื่อเนาะเขาก็ไม่ได้พูดชื่อหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนอาจจะเข้าใจว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นนานาแล้วแหละก็จากจากที่พี่บอยเอาข่าวให้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเขาพูดถึงนานาอันนี้ต้องออกตัวนะถ้าเขาไม่พูดถึงนานาก็ ก็ก็ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเขาพูดถึงนานาตามที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้นนะ นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้นานาเองกับ กับคุณโอซาแวงเนี่ยนานาไม่เคย มี สำหรับนานานะอันนี้ต้องบอกสำหรับนานาส่วนส่วนส่วนตัวนะคะนาไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ใน ในส่วนตัวจริงๆแล้วก็ แล้วก็ไม่ทราบว่า ไม่เคยมีทางคุณโอซาเองไม่เคยมาคุยกับนานาว่า มีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้าไปพูดถึงเพราะตอนนี้นานาเชื่อว่าทุกคนก็มุ่งไปประเด็นเรื่องเงินเนาะก็นานาก็อยากจะบอกว่านานาเองก็ไม่ได้มี หนี้สินหรือว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างอะไรกับคุณโอซาแวง นะคะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องที่ที่เขาสื่อมันคือเรื่องอะไรเพราะว่าตัวโอซาเองก็ยังไม่เคยมาคุยอะไรกับนานานะคะแล้วถ้าบอกว่า เรา ไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตามนานาก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้คุยบ่อยในช่วงเวลานี้แต่ว่าครั้งสุดท้ายก็ก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างในในในที่ผ่านๆมาแต่ถามว่า สำหรับนานานะนาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโอซาเลยไม่มีเลยจริงๆค่ะ